สวัสดีครับพบกับผม พี่หนานเพชรบ่าวเฒ่าคนบ้านๆครับวันนี้เลาะมาอันนี้เป็นห้องอย่างก็ไอ้ปอ
ห้องห้องวังหลวง
ห้องวังหลวงครับ
กำเดียวเขาต้องอยู่ตั้งบนคือคนไทยลง
เอ่อห้องวังหลวง พอดี <laughs> มาเลาะห้องเปิดมา มาพอเปิดเปิดซ่อนเปิดซ่อนหาป่าครับ โอ้จะได้ก่อนเดี๋ยวผมลงไปก่อน ห้องหลวงอย่างก็ห้องหลวงนี่กะ วังหลวงเอาครับผมห้องเจี้ยวมาทุกแจ้วังหลวงโอ้ย อันนี้เปิดซ่อนนะครับ โอ้จะรับมาหมื่นเฮกะ เปิดซ่อนเปิดไอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้อันตรายกว่านี่ หมื่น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 
เอาอย่าทายกุ้งในแทรกเหรอ
เออนั่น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  นี่เปิดโอ้ยจะหมื่นนะ
ทายห้ามพอหน้า
นี่แซะเนาะครับเนาะแซะอันนี้ได้เปิดกุ้งครับ เออกุ้ง กุ้งได้หน้าก่อนแม่ได้หน้าก่อนนะในข้อมีอย่างพองอ่ะ
ไปด้านไหน ใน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 กุ้งแล้วนั่น
กุ้งกะอ๋อเป็นซ่อนกุ้งกะ อ๋อซ่อนกุ้งแล้วครับแหละ เดี๋ยวจะพะเลิดเนี้ยจะเต่าเนี้ย
ตัวมันสิย่างงานขี้เพ้อเป็นเตี้ยลงมาติ๊กๆกะเฮ้ย จะได้เตียวยินได้ จะได้เตียวยินก็เสียขาวบ่ได้
โอ้ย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 
ได้หยังเตียวยิน แต่เตียววอมได้จ้ะ
ซ่อน
ที่เพ้อได้ยัง
อ๋อไหนพอละไหนพอละ โอ้แต่มันจะหมื่นได้หมื่นบาทนี่ นี่ได้ยังครับนี่
ได้กุ้ง
ได้กุ้งเป็นกุ้งทั้งนั้นกันครับ
กุ้งกับปลา
โอ้ป่าอย่างนี้ เปิดห้องป่าอย่างครับ
หนูก็ไม่รู้จัก
เอ้าเหรอ
ไม่ใช่คนพื้นที่ค่ะ
เอาเหรอ
มาจากต่างจังหวัดจ้า
อ๋อ
มาได้แฟนที่นี่
อ๋อ
สกลนครค่ะนี่เพิ่งมาครั้งแรกนะคะนี่
อ๋อ เหรอ
หนูก็ไม่เคยมาหา
อ๋อนี่ก็คนต่างถิ่นเหมือนกันอ๋อแต่ละ อ๋อหน้ามันแห้งแล้วเหมือนแล้วครับนี่
เอาเตียวยินนะ
เดี๋ยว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 
จ้า
โอ้ขึ้นไปไหนมา กะก้ากันนะ ในเปิดซ้อนอันนี้แม่ใส่เปิดห้องก็ ใส่แน่งเออ มันเป็นป่าน้อยนะครับเนาะป่าป่าไว้แผงป่าห้านะครับเนาะ นี่เปิดตั้งจำนะครับ
โอ้บอกเก้ากันนี่
ป่าใหญ่ก็ได้นะครับนี่ เดี๋ยวก่อนผมไปลำบากเดี๋ยวหมื่น
นี่นะมานี่ฮะ
อ๋อ
วันนี้ได้น้อยอยู่
ก็ผลว่าได้น้อยนะครับเดี๋ยวนี้
วันนั้น
โอ้ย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  แต่ละแต่
วันนั้นได้เซ่ก่อน แต่ว่าบ่มาอีก ว่า
บ่ฮู้เรื่องเนาะ
โน่
แม่แกมก่อนนี่ขอดอุ้ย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 
อืมกล้วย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 
อุ้ย เมียเลิศเนี้ย
กล้วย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 เนี่ยอืม
แต่คนต่างถิ่นหนังคนอำเภอกระแดนั่นเนาะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
อำเภอเดียวกันเนี่ยเนาะ
เอาปลาตัวใหญ่ปลากาย
ปลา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 ก็
ปลากาย
ปลากายอ๋อ นี่ปลาธรรมชาตินะครับนี่
ปลากาย
น้ำปดตอดแห่กับมีครับ
กายปลาธรรมชาติ เออเข้าจำสองตัวเนี่ย
อืม
เจ้าโมเดี๋ยวว่ามันสิเข้าบ้านไหนจากมันก็
มันนี่น้อยๆนี่เตี้ย
เอาจะพักกินข้าวตอนแล้วครับนี่ผมมาตอนไปตอนพอดี
อืมปลาใครเข้าละ
กินก็กินขนมจีบเจ้า
เออนี่
เออ
ได้เป็นกระสอบแล้ว
ล้อนี่ล้อ นี่เปิดสูบน้ำเสนาน่ะมันแห้งแล้วเนาะ
เออจุ่มน้ำเสียนะ
อ๋อ เปิดเนี้ยนาปังนะครับ
จุ่มน้ำใส่นะเออปลากด อืม โอ้วันนั้นบ่มาเนาะโอ้โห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 
หนองหลวงครับนี่
ป่าอันนี้วันนั้น
อืม
ป่ายักษ์ทั้งนั้นวันนั้น
ครับ
ทางใต้บนคนนาขนาน
เปิ้นว่าห่อป่า
ผมย่ำไปถึงจะครับผมโลกตั้งมาตั้งบ้านเฮามาครับ
ใต้บนตั้งจำนะ
รถอย่าง
อ๋อครับครับ
ก็ตั้งจำปุ่นเลย ปุ่น ไปบุเลยเด้อ ไปใต้บุเลย
ปุ่น
หมู่บ้านเฮานะ
อ๋อ
บ้านเฮานะ
ครับ
หมู่บ้านเฮาเยอะ
ในปอดตอดเอาเนาะ
พอตอด
วัวกับมาซุบหน้ากับเก้าหมดเลยกันนะ วัวหน้าเก่าเหรอ
เป็นยังเป็นยัง
หัวเลย
เออ
เปิ้นยังเก่าเลยตัวก็เนาะนี่ก็ พอเปิ้นมันมอมแมมนี่ พอเปิ้นก็มอมแมมกันนี่
นี่น้ำรับประกันแล้วเนาะ
อืม
หนาหน้าไม่อยู่อ่ะ
อืม
โอ้ปลาปลาปลาน้อยปลาห้าแปลงปลาห้าเนาะแปลงห้า
อืม แปดห้า
น้อย
ปลานี่นะ บอกว่าได้มันหยังเงี้ยงมัน
อ๋อ
ได้ปลานักแล้วนะป่อ
นี่นี่ปลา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 กดหน่อยไหมเนาะ
ปลานักแล้วนะ ปลากายสองตัวนี่ปลากด
อืม
สีได้ปลาอย่างนะ
หืม ปลากด
มีตึงตอดแหตึงตั้งจำแล้วก็อย่างก็ ซ้อนนะครับ
ฮอน
เออ ซ้อน ใส่แหน่งตัวเอง ครับ อ่าครับครับ
บ้านเฮาทั้งนั้นน่ะตัวแหง
อ๋อ
มันเหนียวมัน
โรคโควิดยังหาจีนี้โควิดเด้อ
ยังไงมันจะมีโควิด มีแต่เงินวิทย์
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 โอ้ยหมื่นต่างลำบากน้อยครับมันลื่น
ก้อยนะ ก้อยนะไม่อย่างก้อนนะ
โอ้จะจะได้เปิดเอาเศษกับเบี้ยงมาขวางหลุมนี่ อันตราย
มันน่าเนาะ
ครับ
มันน่า
ล้มเปียวกะอ๋อ อันตราย นี่เป็นไส้ป่าออกจาก
อยาก อยากซ่ากุ้งก็
สักกุ้ง
กุ้งซ่าก็
อยากซักกุ้งก็หรอ
ครับครับ
ตัวใหญ่ที่นั่นน่ะเขาก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับครับอุ้ยอุ้ย
กุ้งซ่าก็ มีถุงใส่อยู่น่ะ
แม่คาดทั้งกรรมกัน ขึ้นบนบกก็ได้เหรอ ทำเบิดขึ้นบนกัน
ลุงพันลุงพันอยู่บนพุ่นก็
ปอดอยู่ข้างนั้นกัน นี่ไส้ไส้ป่าออกจาก จังแหน่ง ใจก็แม่เนาะ
เจ้า
ห้องเจอกับปะโทกเขา
ก็นั่นกับใครถ่ายรูปเห็นนะแล้วก็มาหูจื้อ
บ่ฮู้จักเจอ
โอ้ยังเตี้ยนะ
นานบ่ฮู้จัก
จำไม่ได้
อย่างแต่เจียครับ
ไป
เป็น
ไอ้ที่กวาดใส่ผมบุ้ง
เป็นป่าน้อย
กินตาง
อ่านี่ครับเอากุ้งฮือ ป่าถึงกุ้งถึงป่าเต็มคลองนี่
นั่นซ้อน
อ๋อ ไป
ถอกใส่ถุงแล้วใส่
ครับอุ้ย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 
กุ้งก็กลับมาได้แค่เรามาแล้ว ฉันเนาะ แค่เราค่ะ
แก้มแจ๊แก้มแน่นนเป็นกับแก้มมา
แม่เจ้าจ้ะ
ไม่เล่าน่ะ ตั้งวงที่ไหนเนี่ย
โอ้ย ขึ้นลำบากแล้วครับ อาจารย์ได้เหรอ
จะได้น้อยเดียว
อ่า
นี่ ออกมาแล้วถูกรับหลานบ้านนั่นนะ
ใส่พอดีอันกะ
บ้านกับไม่ป้าแก
เนี่ยครับน้ำมันแห้งครับเปิดสูบน้ำใส่น้า ใส่น้ำใส่น้ำปังนะครับ
โควิดนะกะมันมีสตางค์
<laughs> เปิดกันเลย หาน้ำแห้งกันเลยป้ากันมาซ่อนมาตั้งจำกันครับแห้งหมดแล้วครับนี่ครับ เป็นห้องหลวงเป็นยาวยาวแต่เขตเจียงไฮ้สดเขตพะเยาครับ น้ำมันแห้งหมดครับนี่
จำลำได้สักตัวนี่
เอา เอาสำหรับ คลิปนี้ตัวเอก่อนครับเนาะเดี๋ยวผมขอขึ้นตะบนก็ขึ้นยากไปเลยดิ เดี๋ยวจะเพลิดมั้ง ครับช่วยกดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ